สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านผักม่วงนะคะ ที่
ต้องรอตอนหยุด
นครราชสีมานะคะเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน
โอ้แบบ หนูเมาหัวอยู่
วัน พี่ครับอ่าพี่ อันนี้บอกแล้วนะอันนี้บอกแล้วนะ อันนี้ใครคะ
โอวาค่ะ
คนสวยนะที่ไหนคะ
มาบูไฮ มาบูไฮ
พี่แก
เชียร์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  แล้วก็พี่พี่เอ็น ทั้งหลายเขา
หนึ่งมานะครับ
เนี่ยนุ่นลูกสาวชาวนาขึ้นฟีดบ่อยมากแล้วก็แคทเนี่ย
เนี่ยแค่เพิ่งได้คลิปแล้วก็เมาหัวเลย
หนูนานๆที่ลงเอง นี่นี่นี่
เมาหัวรถตู้มา
ยินนุ่นลงสิบคลิปแล้วค่ะ
มั่วซั่วหลายลงสองคลิปเอง
ไป พี่ยกให้น้องนุ่นเลย
วันนี้มาเจอพี่
เด็กหญิงอ้ายนะคะ เจอน้องนุ่น ไม่ได้เจอนานเลย
หนึ่งปีนะคะหนึ่งปีปีกว่าเลย
ใช่
วันนี้มาเจอกันนะคะ ที่คูโบต้านะคะ นี่มากับใครคะ นู่นพี่เอ๋พี่เอ๋สวัสดีค่ะ อ่าหน้าที่กินข้าวแล้วนะคะ กินเมนูอะไรคะพี่พี่เล็กพี่ใหญ่
เล็กๆเขาผ่าน